อ้าวเรียบร้อยครับไอดอลของเราครับเฮียหมูศรีพรกิจครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เรียนเชิญเลยครับเฮียหมูมอบเลยครับอันดับ3ครับ อ่ะหนึ่งก่อนเลยขอกดไลค์หน่อย
ทำไมพี่ถึงเข้าไป มอบถ้วยกับงาน
เขาถึงได้เชิญมาเหรอ
เออ
น่าจะมาจากไหนนี่เลย น่าจะมาแบบอยู่ในวงการสิบล้อมานาน
อ๋อ
มันก็จะเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไอ้10 ล้อที่เขาเอาไปทำเป็นงานแดกเนี่ย พอจะจำแนกได้ไหมว่ามันมีกี่รุ่น
หลักๆมันก็จะมี6 ล้อ
อ่า
มี10 ล้อมีหัวลาก
ครับ
แต่ว่ามันจะมีแยกย่อยว่าแบบโมเครื่องแค่ไหนแค่ไหนอีกอะไรเงี้ยต้องไปดูที่แบบใช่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 
ตามกติกาเขาที่เขาจะ จำกัดให้แบ่งในรุ่นตามยุคนี้
อืม
อ่าฮะพี่และไองานแบบเนี้ยมันคืองานแข่งแบบเอาจริงเอาจังหรือว่ามันงานยังไงเสี่ย
อืม ก็จริงจังนะ คือมันก็มีแบบมาแข่งเล่นๆก็มีแล้วก็แบบมาโชว์พวกกูอ่ะพวกกูมาทำโชว์แต่ว่าคนที่แบบจริงจังเลยก็มีแบบเอาแบบก็เหมือนรถเล็กเลยอ่ะแบบแข่งชิงเงินชิงอะไรกันอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อมันก็คืองานแข่งรถที่ผมพอจะรู้จักนั่นแหละแต่อันนี้คือ
ใช่ใช่ใช่มันคือแข่งแดกแหละอืม
เป็นหมวดหมู่ของรถ10 ล้อ6 ล้อเลยโอเค
ใช่ใช่เฉพาะรถใหญ่รถใหญ่
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยสิบล้อเขาจะมีแค่แบบไป meeting กันอะไรเงี้ยครับเหมือนกับไปนัดเจอไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็คือหลังๆพอไปนัดไป meeting เนี่ยมันก็เดี๋ยวดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมก็แบบก็แค่ไปนั่งพูดคุยกันอะไรอย่างงี้เขาก็เลยเหมือนแบบว่าหาอะไรทำแบบใหม่ๆให้มันตื่นเต้นขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบเกิดการเอาไปแต่งแรงแต่งอะไรกันอย่างเงี้ยพอแต่งแรงเสร็จ
อ่า อ๋อ
สิบล้อมันก็ไม่มีที่วิ่งอ่ะก็ต้องไปวิ่งในสนามเพราะไปวิ่งบนถนนก็อันตรายใช่ไหมครับเขาไปวิ่งในสนามกันก็เลยแบบเป็นที่มาของจุดเริ่มแข่ง
อ๋อ อ่า
drag แต่ว่ามันก็ด้วยข้อจำกัดอ่ะเพราะมันรถใหญ่สนามมันก็ไม่ค่อยรองรับเพราะว่ารถมันน้ำหนักเยอะเจ้าของสนามที่เขาก็ไม่ค่อยให้รถใหญ่ลงกลัวสนามเสียอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ครับ ครับ
มันก็เลยแบบมีข้อจำกัดนิดนึงแต่ว่าพอหลังมามีคนแข่งเขาเห็นว่าคนให้ความสนใจเยอะเพราะมันในกลุ่มรถบรรทุกอะมันก็เยอะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ หลักๆก็จะมีสองที่มีที่ชลบุรีสนามเจ้าเงาะอะครับ
ครับ
แล้วก็สนามชวรัตน์
ครับ
แต่ว่าสนามเจ้าเงาะมันจะแค่200 เมตร
อ่า
ที่นี่เขาจะเป็น400 เมตรมันก็เลย
รองรับ10 ล้อ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เราสิบล้อได้แต่ว่าผมเองผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันครั้งนี้ครั้งแรกเดี๋ยวเราไปค่อยไปดูกันว่ามันเป็นยังไง
ได้เลย ครับ ครับ
ไหลเปล่าอาร์ต 3 4ครับ โอ้ย มีนัดเดียวที่มีเงินรางวัล10,000 บาทจาก EOP อะไรนะครับ
มาพี่หมูถ้าคนทั่วไปที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรถ10 ล้ออะมางานแบบนี้แล้วมันจะได้อะไรบ้างพี่
อ๋อสิ่งแรกเราก็จะมาเห็น การตกแต่งรถบรรทุกมันจะมีทั้งสองแบบมันจะแยกเป็นสองแบบก็คือแต่งแบบแต่งแรง
รีแม็กเพียวครับรีแม็กเพียว
กับแต่งสวยงาม ซึ่งงานเนี้ยรวมทั้งสองอย่างไว้ด้วยกัน
นำรถ
คือว่าแต่งสวยงามเนี่ยก็คือสมัยแต่งไฟแต่งโซ่แต่งอย่างเงี้ยแต่ว่าในที่ในสนามในดูว่าแต่งแรงมันก็เป็นการ modify เครื่องเราไม่ได้เป็นการพัฒนาของเครื่องอ่ะแต่เครื่อง
ต้องพูดแบบไฮโซเบียม รีแม็กเพียว นำรถมาครับ
standard โรงงานมันจะประมาณถ้าเครื่องแรงสุดจากโรงงานตอนนี้ประมาณ300 สิ่งแดงเป็นเครื่องอีซูซุนะก็จะโมกันไปยังเลย400กว่า
1301 1302
อะไรประมาณนี้ครับ
ก็คือจะรวมช่าง
1303 1304 โชคโพธรขยับมาแล้วครับ
ที่เขามา modify ของพวกนี้
น่าจะใช่ครับ
และการโมมันก็จะมีหลาย step ที่อาจจะดับคำกองดูแล้วสุดท้ายก็ทำให้แต่งเอ็มทุกอย่างกันเลย
ลากพ่วงจริง วิ่งในชีวิตประจำวันอยู่ครับเป็น remap pure ครับ เทอร์โบเดิมโรงงานหัวฉีดเดิมโรงงาน ปั๊มสายครับเอารถมาครับ
วันนี้ครับเราไปเจอกับช่างเหี่ยวนะครับเป็นคนดังเป็นเจ้าของช่อง
ไม่ได้เจอกันนาน แต่ก่อนก็คุยกับเสี่ยหมูเจอกันบ่อย
ครับ
ครับพี่
ก็เสื้อผมยังมีแต่ตอนเนี้ยผมหาไม่เจอเลยอ่ะเสื้อเสี่ยหมูเคยทำกับผมโอ้กี่ปีแล้ว
3-4 ปีแล้วนะ
5 ปีแล้ว
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
ตั้งแต่ยุคไปไบเทค
ใช่ใช่ไปเทคบางนาอะไรตอนนั้นนะครับ วันนี้ก็ได้เจอรู้สึกแบบ
สิบล้อดำปั๊มสายขออนุญาตเรียกเลยนะครับ
วันนี้ช่างเหี่ยวเขาส่งรถมาร่วมแข่งขันด้วยขับเองด้วยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวลอง
แกะเลขให้หน่อยสิบล้อดำปั๊มสายเอารถเข้ามาเลยครับสิบล้อดำปั๊ม
จะให้ว่าวันนี้รถแข่งมันมีกี่รุ่น
ก็มีหลายรุ่นมีทั้งตั้มสาย
สาย สิบล้อดำปั๊มสาย
10 ล้อรีแมปเพียว 10 ล้อรีแมปเออ
เสี่ยหมีแม่ประนอม
โอ้หลายรุ่นมาก
ต่อโซล่าครับ
หลายรุ่นมาก สำหรับสิ่งนั้นทุกเรา
ช่างเขียว
วันนี้เราก็
จะบอกผมหมดเลย
มันเป็นการกีฬาแล้วพี่หมูมันก็
ช่างเขียว
พบปะ กันอะไรประมาณนี้อ่ะ
ช่างเบี้ยว
คือเหมือนแบบมาเจอกันมาพูดคุยกันอย่างนี้มากกว่านะ ยินดีด้วยครับ ผมที่หนึ่งที่สองเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ช่างโอ
นี่เจ้าสำนัก
ครับผม
เจ้าอ้อน
พี่เดี๋ยวครับงานแบบนี้มันช่วยพัฒนาช่างในวงการพี่ยังไงพี่
ตรวจรุ่นเมื่อกี้ก่อน บ้านนะฮะ
มันก็อยู่ที่การ
ล้อดำปั๊มสายนำรถเข้าแข่งนะ
ปาจูเขาเลยการทำรถอยู่ที่ช่างแต่ละช่างแต่ละสำนักไม่เหมือนกัน
ครับ
อยู่ที่ประสบการณ์ที่
ใช่ ใช่
สอง
อะไรประมาณนี้
อ๋อ
อู่นี้อู่นี้อู่นี้แต่ละอู่ไม่เหมือนกันครับผมที่
ครับผม
มาแลกเปลี่ยนกันด้วยนะ
ใช่มาแลกเปลี่ยนกันมาเจอทีมงานมาเจอ พรรคพวกมาเจอ
ครับ
เราก็ไม่ได้แบบผิดใจกัน
ครับพี่
มันเป็นการกีฬา
ครับพี่
มันเป็นการกีฬาคือการแข่งขัน แพ้ชนะมันก็ไม่ว่ากัน
ครับพี่
สุภชัย หนึ่งสองสามมีกล่องกลางของทางกรรมการเสียบ
อันนี้เขาก็มาตรวจสภาพ แล้วว่าตรงตามรุ่นไหมอะไรเงี้ยครับมาเช็คว่า
ถ้าควัน ออก
คือรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นเฉพาะ remap
ถูกไหมควันไหลแสดงว่า
กล่องอย่างเดียวเครื่องยนต์เดิมเทอร์โบเดิมนี่เขาก็เหมือนกับจะเช็คสภาพเครื่องยนต์ก่อนว่าตรงตามกติกาหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวเทอร์โบเปิดไม่ได้นั่นแสดงว่าหัวฉีดเปลี่ยนมาอันนั้นต้องถูกแพ้บายไปนะครับ
ประมาณนี้
ล้อกูให้ แบบเพียวทุกคันนะครับ ทุกคันเลยนะฮะด่วนเลยครับ
ข้างหลังอีกสามพอดเดินหน้ามาให้หมดเลยไอ้เดิน วิจัย
วันนี้พาชาว OFFROAD Magazine ไปดูดีเซลสายลุยนะครับ ถ้าใครเคยเห็นวิดีโอส่งเสริมการขายของรถบรรทุกยี่ห้อหนึ่ง จะเห็นพี่ชายเจ้าของแรงบันดาลใจท่านหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าพี่หมูนะครับ แต่ว่าในวงการเขาจะเรียกว่าเสี่ยหมูศรีพรกิจนะครับ เจ้าของธุรกิจขนส่งศรีพรกิจวัฒนาที่มีรถบรรทุกมากกว่า 500 คัน วันนี้พี่หมูแกได้รับเชิญมามอบรางวัลในงานแข่งรถแดกของพี่น้องชาว10ล้อนะครับ ทาง OFFROAD Magazine เราเลยขอขยับแนวจากขนส่งทั้งในและนอกถนน วันนี้มาดูในสนามกันบ้างครับ ที่สนาม CWR ชาวรัตสปีดเวย์วันนี้ถือเป็นงานใหญ่ประจำปีครับ มีรุ่นแข่งขันทั้งหมด 18 รุ่น แยกรุ่นรองรับพี่น้องรถบรรทุกทั้ง 6 ล้อและ 10 ล้อตั้งแต่สภาพใช้งานขนส่งได้ ยันรุ่นที่ทำมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ มีการตรวจสภาพเหมือนรถดีเซล 4 ล้อยังไงอย่างนั้น แต่ด้วย body รถขนาดแล้วก็ข้อกำหนดต่างๆ รถแข่ง drag ไซส์ยักษ์นี้มี detail การ modify และกติกาที่ถือว่าเฉพาะตัวเลยทีเดียว ส่วนพี่น้องที่ต้องการทราบผลการแข่งขันในแต่ละรุ่นนะครับ ก็สามารถเข้าไปชมในเพจสนามที่แจ้งขั้นต้นได้เลย นอกจากพี่น้อง 10 ล้อรถแข่งรถแต่งสวย ในงานยังมีสินค้านวัตกรรมใหม่ๆ มายั่วใจพี่ๆ นักขับให้หนักใจเถ้าแก่กันมากมาย รวมถึงสำนัก Modify ที่นำรถมาแข่งและมาโชว์ให้ผู้ที่สนใจได้ถ่ายรูปและสอบถามกันได้อย่างอบอุ่น งานใหญ่ขนาดนี้มีอีกแน่ แว่วๆมาว่ามีนาคมนี้เจอกันแน่นอน Feel หลังจากที่ได้มาเติมอรรถรสของรถ drag 10 ล้อเป็นไงบ้าง
เอาจริงๆผมมางานแบบนี้งานแรกเลยนะที่มาแบบมา drag จริงจังอะไรเงี้ยครับก็อย่างที่บอกว่าที่ผ่านมามีแต่งาน meeting อย่างเดียว
อ๋อ
เออมันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งผมว่ามันก็สนุกคนละแบบกับรถเล็กนะ
ครับ
ด้วยเสียงด้วยขนาดตัวรถอะมันใหญ่กว่าแต่ว่าที่มันน่าทึ่งคือจากรถคันใหญ่ๆอะมาทำเวลาวิ่งให้เหมือนใกล้เคียงกับรถปิกอัพอะ
อืมใช่เมื่อกี้เห็นอยู่กับตาเลยครับ
ใช่ ใช่ไหม 16เท่าที่เห็นน้อยสุดคือ16กว่านี้นะแต่ว่าจริงๆนะถ้าเราเป็นตัวเต็มอะมันต้องได้น้อยกว่านี้ อันนี้คือแบบว่าเหมือนยังเป็น step รถใช้งานอ่ะคือยังสามารถใช้งานได้ไม่ได้ทำให้เพื่อแข่งอย่างเดียว
ครับ แต่เอาจริงๆคือในส่วนของศรีพรกิจนี่ก็มีทั้งรถใช้ transport แล้วก็มีทั้งรถแต่งด้วย
ใช่ครับแต่ว่าแต่งของเราเป็นแต่งสวยงามไงที่ผ่านมาเนี่ยสวยงามอย่างเดียว
โอเค ให้ช่อง OFFROAD Magazine เข้าไป เยี่ยมชมทั้งสองจำพวกได้ที่ทางของโรงสีไหมครับ
ได้เลยครับ
เสี่ยคนที่อยากจะติดตามผลงานของทางศรีพรกิจตอนนี้มีช่องทางอะไรติดต่อบ้างครับเสี่ย
ก็มีเพจ FC ศรีพรกิจครับ TikTok มีแต่ว่าเป็นของพวกทีมงาน
โอเค
ช่องทีมงานทำกันเอง
คือ search คำว่าศรีพรกิจเนี่ยไม่ได้มีแค่รถ10 ล้อขับขนส่งให้ดูมีความบันเทิงอะไรให้ดูอีก
บางทีคุณก็มีคนขับแนะนำเรื่องการวิธีใช้งานวิธีการขึ้นของลงของของรถบรรทุกอะไรประมาณนี้ครับวิธีการขับ
ครับ ครับ โอเควันนี้ขอบคุณเสี่ยหมูมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ เสี่ยอุ๋ยแล้วก็ขอบคุณพี่สบายละไข่มากครับพี่
ครับติดตามเมียคนขับได้24 ชั่วโมง